ได้เวลาของซุปเปอร์เกมนะครับพบกับข้าวเจ้าและคิมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ซุปเปอร์เกมกับการตะลุยดินแดนวรรณคดีไทยครับตอนนี้ต้องเอาใจช่วยสุดสาครข้ามไปเกาะแก้วพิสดารให้ได้ครับ
เอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงซูเปอร์เกมครับตะลุยโลกวรรณคดีไทยครับเฮ้ตอนนี้หัวหน้าบุกมาที่โรงเรียนพึงลำลึกครับขอเสียงเด็กพึงลำลึกหน่อยแล้ว กับด่านของซูโม่มินิคุกกี้ครับเขาจะข้ามไปเกาะแก้วพิสดารแล้วปีนว่ายน้ำข้ามทะเลมาช่วยคุณครูได้หรือเปล่าสุดสาครอับดุลลาครับลุย สุสาครลุกขึ้นมาแล้วสุสาครวิ่งวิ่งเข้ามาในกรงแล้วสุสาครเข้ามาในกรงสุสาคร หลังจากเราสูญเสียตัวประกันที่เป็นคุณครูไปเราก็เลยไปจับเด็กมาเป็นตัวประกันแทน
หลังจากที่เปลี่ยนตัวประกันยังไม่มีสุดสาครคนไหนข้ามไปเกาะแก้วพิสดารได้เลย ต้องไปลุ้นที่คนสุดท้ายครับ
สุดสาครเบญจมินครับเชิญครับ เดินหน้าเต็มกำลังครับเบญจมินจะโดดแล้วครับเบญจแมว นายมีคนมาช่วยแล้วอุ้ยเอาอุ้ยเอา โอ้ยดีใจไหมดีใจรักกันมากเลย ด่านของซูโม่มินิคุกกี้ครับสุดสาครข้ามมาเกาะแก้วพิสดารสำเร็จ2 คนนะจ๊ะ
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราด้วยเกมโดดขึ้นเกาะ กระโดดขึ้นมาอยู่บนเกาะได้ทั้งสองคนทำได้เข้ารอบครับ เตรียมตัว มาครับ ส่งตัวไว้ส่งตัวไว้เหลือที่ให้เพื่อนนะครับเหลือที่ให้เพื่อนด้วยพระเจ้าถ้าพร้อมแล้วไปครับ ทำได้ครับยอดเยี่ยมครับเก่งมากครับ ได้ขึ้นยานอากาศไปปกป้องโลกครับ และสำหรับทางบ้านนะครับพี่ซุปมีคำถามถามพวกเราว่าเมืองสองแควหมายถึงจังหวัดอะไรครับทราบแล้วรีบเข้ามาตอบนะครับมีของที่ระลึกรออยู่จ้า
ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วงซุปเปอร์เกมกับซูโม่ ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วงซุปเปอร์เกมกับโตโร่
สนุกกันต่อกับซุปเปอร์เกมนะครับ ขอเชิญพบกับเปปเปอร์และบีมครับ สวัสดีครับ เกมนี้เป็นเรื่องราวของรามเกียรติ์ครับ เราต้องเอาใจช่วยคุณหนุมานหยุดยั้งพระอาทิตย์ครับ
<laughs> นี่ยักษ์ ท่าเมื่อกี้เรียกว่าท่า ยักษ์ซักผ้า <laughs> มาถึงด่านนี้ครับด่านของโตโร่ครับเขาบอกว่าคุณครูโรงเรียนนี้หน้าตาดีที่สุดแล้ว ทศกัณฐ์อย่างเราไม่ยอมหนุมานมาต่อกรแน่นอนยังไงก็ชนะเราไม่ได้ หนุมานนี่ไปดู เดียวล่วงเลย
เกมนี้ยังไม่มีหนุมานคนไหนที่จะสามารถต้านทานพระอาทิตย์ได้ แบบนี้คุณครูก็เปียกสิครับ
หนุมานคนนี้ครับเขาชื่อว่าฮาดิสครับใครเป็นเพื่อนฮาดิสบ้างขอดูมือหน่อย โอ้มา สองคนมาเป็นเพื่อนกันมาไปอยู่เป็นเพื่อนคุณครู ไปเข้าไป เพื่อนกันไงเพื่อนกันต้องรักกันฮาดิสจะได้ช่วยหมดเลยทีเดียวปล่อยได้ ไม่รอดแน่นอนหัว
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้เราต้องทายว่าคุณหนุมานจะหยุดยั้งพระอาทิตย์ได้หรือไม่ครับ
น่าจะรับได้ เพราะว่าเท้าเขายังอยู่ต้นๆอยู่ ยังไม่ถึงตอนท้าย
ครับ
มันก็เลย ยังไม่ตกนะ
ทำไมบิมคิดว่ารับได้ครับ
ก็เพราะว่าเขาตั้งฐานได้ดี
อ๋อคือเขาตั้งหลักได้มั่นตั้งหลักได้มั่นนะครับเปเปอร์และบีมทายว่า
ได้ครับ
ได้ครับคุณหนุมานครับคุณหยุดยั้งพระอาทิตย์ได้จริงหรือเปล่าครับ
หัว ฮาดิสช่วยไม่ได้อ่ะ ไปจัดไป และในด่านของโตโร่ครับไม่มีหนุมานตนไหนช่วยคุณครูสำเร็จเลยสักคนเดียวครับผม
ไม่ถูกจ้า ถ้าเป็นกองเชียร์นะครับก็กองเชียร์เพิ่มหนึ่งคู่ครับปรบมือหน่อย ภารกิจสุดท้ายครับเอาใจเชียร์กันด้วยนะครับพบกับเปปเปอร์มินต์และก็ปั้นครับ สวัสดีครับนี่คือเรื่องราวของไกรทองครับไกรทองกำลังจะบุกถ้ำคุณชาละวันครับ
มาถึงด่านของ ทิวลี่ทวินครับจระเข้ชาลาวาลาล่าของเราเนี่ยจับคุณครูเป็นตัวประกันเอาไว้เพื่อให้เจ้าไก่ทองน้อยมาช่วยให้สำเร็จไก่ทองเนมมา อาโถ เอาไว้คุณครูก็
การบุกถ้ำชาละวันไม่ใช่เรื่องง่ายๆซะแล้ว ตอนนี้ไกรทองสามารถบุกไปช่วยคุณครูได้แค่คนเดียว ต้องไปลุ้นที่คนสุดท้ายครับ
คุณครูก็ถูกช่วยไปแล้วเรามีพิธีอัญเชิญตัวประกันผู้วักวักวักผู้วักวักวัก เห็นไหมเด็กออกไม่ได้เพราะถูกจับเป็นตัวประกันแล้วไหนลองออกมาดิออกได้เปล่าเห็นไหมออกได้ ไก่ทองวัดลงมา เฮ้ย ปุ๊บปั๊บเลยอ่ะ เอาได้เลยอ่ะ โชคดีนะและในด่านของทิวลี่ทวินครับไกลทองของเราช่วยเพื่อนสำเร็จ2 คนนะจ๊ะ
ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วงซุปเปอร์เกมกับทิวลี่ทวิน
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราด้วยเกมสไลด์หลบโป่ง ใครคนใดคนหนึ่งมาอยู่ในพื้นที่สีเขียวนี้ได้พอดิบพอดีเข้ารอบทั้งคู่ครับเตรียมตัว ไปครับ คนแรกได้ไหมเบาไปหรือเปล่า โอ้ยนิดเดียวครับเกือบทำได้ครับเชิญรับรางวัลครับ เปปเปอร์มินต์ส่งปั้นนะครับไปครับ เบาไปหรือเปล่าครับโอ้เบาไปเยอะครับ แรงไม่พอ และวันนี้ครับเซนต์โดมินิกได้ไปปกป้องโลก3ทีม รวมพลังปกป้องโลกนะครับ ถ้าทำได้สำเร็จพี่ซุปมีอุปกรณ์กีฬาและคอมพิวเตอร์มอบไปกับโรงเรียนของเรารวมมูลค่า 30,000 บาทครับ ปกป้องโลกครับ ยิงอุกกาบาตไหมลูกเบาไปครับเบาไปใช้ได้ใช้ได้เล่นใหม่ยิงใหม่ครับเล่นใหม่ยิงใหม่ เล่นครับ โอ้โหเฉียวไปนิดเดียวครับเฉียวนิดเดียวครับเอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่ยิงดีมากใกล้โลกมากครับใกล้โลกมากเล่นครับเล่นครับเล่นครับโอ้ยนี่พี่ซุปครับ มีลูกหนึ่งใกล้เคียงจริงๆครับกองเชียร์จ๋า
ร่วมสร้างสรรค์เยาวชนโดยสแน็คแจ็ค นมไฮคิว UHT น้ำผลไม้ตราทิปโก้ซุปเปอร์คิส ซูโม่ โตโร่ ชิลลี่ทวิน
มาเป็นสมาชิกแฟนเพจซูเปอร์จิ๋วกันดีกว่านะครับค้นหาคำว่าซูเปอร์จิ๋วใน Facebook คลิกไลค์หรือว่าถูกใจ เท่านี้ก็ได้เป็นสมาชิกของเราแล้วนะครับ ทุกสัปดาห์พี่ซุปมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกครับ สัปดาห์นี้ถามว่าเมืองสองแควหมายถึงจังหวัดอะไร ทราบแล้วรีบเข้ามาตอบนะครับพี่ซุปมีของที่ระลึกรอน้องๆอยู่ครับ และฝากคลิกไลค์2แฟนเพจครับแฟนเพจพี่ซุปซูเปอร์จิ๋วและแฟนเพจซูเปอร์จิ๋วแมกกาซีน ติดตามชมซูเปอร์จิ๋วได้ใหม่ทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ วันนี้พี่ซุปและเซนต์โดมินิกต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ